ถ้าให้เปลี่ยนชื่อวง <laughs> ให้ชื่ออะไร
เข้าที
แว่นแว่นเงี้ยเหรอ
แว่นแว่น
เออไม่ได้เนาะ
งูจะไม่ฉกอะไรครับมันเพราะมันอยู่ในถังขยะ
เอ้ยมันต้องฉกกระปกไง
ใช่ปะ อ๋อเหรอ
กลัวอะไรที่สุดในชีวิตครับ
กูเมียไม่ใช่
มันอยู่ในช่วงแบบสลึมสลือเหมือนแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วมันก็ มีคนมาสวดมนต์ข้างๆหูเป็นเสียงผู้หญิงสวดมนต์อยู่อะไรเงี้ยเกิดเหตุการณ์เหมือนประมาณว่ารู้สึกว่ามีคนคว้าที่ข้อเท้าแล้วก็ดึงลงจากเตียงเลย
สวัสดี Billboard Thailand ครับ
คุณอยู่ในรายการ Snap Quiz กับพวกเรา Fellow Fellow
Fellow Fellow
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย
พวกเรา Fellow Fellow ผมข้าวครับ
ครับผมทีครับ
ความเป็นตัวตนของ Fellow Fellow คืออะไรที
ผมว่าน่าจะเป็นแบบเป็นดูโอเพลงป๊อปฟังง่าย
ใส่แว่นหน้าเนิร์ดๆหน่อย
เออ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 ใช่ใช่พูดอีกก็ถูกอีกครับ
เออ
นั่นนะครับเราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่มหาลัยนะครับแล้วก็เป็นคนชอบเสียงดนตรีเหมือนกัน
อ่า
ก็เลยชวนกันมาทำเพลงนะฮะเพลงแรกของเราถูกปล่อยมาเมื่อประมาณสองปีสองพันสิบสาม
สิบสาม
ชื่อเพลงว่าอย่าใช้ความเงียบมาคุยกันเนาะแล้วเพลงนั้นก็แบบขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งวิทยุหลายสัปดาห์อยู่เหมือนกัน
อืม ใช่ใช่ ตอนนั้นคิดว่าแบบมาชัวร์วงเรามาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็รอมาอีกสิบปี
<laughs> แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำเพลงปล่อยกันมาเรื่อยๆครับจนแบบล่าสุดนี้เราเพิ่งปล่อยเพลงสองเพลงใหม่ชื่อเพลงว่าฉันคือความทรงจำดีๆของเธอหรือเปล่าแล้วก็ดาวหางฮัลเลย์นะครับ
<laughs> ปึ๊บ เพลงที่อยากแนะนำให้คนฟังวงเล็บไม่ใช่เพลงตัวเองเพลงเจ้าหญิงแล้วกัน
อ่า
อ่าของพี่บอยกฤษยพงศ์เป็นพี่ป๊อตพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกร้องนะฮะ
ครับ
เป็นหนึ่งในเพลงที่แบบชอบสุดต้นๆในชีวิตเลยอะเพลงเนี้ย
อืมอืมถ้าให้เปลี่ยนชื่อวง <laughs> ให้ชื่ออะไร
เข้าที
<laughs> ไม่ใช่ชื่อนั้นนะ แว่นแว่นเงี้ยเหรอ
<laughs> แว่นแว่น
เออไม่ได้เนาะอาจจะเอาชื่อของกินมาผสมกับชื่อสัตว์เลี้ยงหรืออะไรเงี้ย
อ่าเอาสักชื่อสักชื่อเพลง
บิงซูถั่วงอกเงี้ยเหรอ
อ่าโอเค ถ้างูตกลงไปในถังขยะงูจะฉกอะไร
เอาเลยครับข้าว
นึกก่อน งู งูจะไม่ฉกอะไรครับมันเพราะมันอยู่ในถังขยะ
เอ้ยมันต้องฉกกระปกไง
ใช่ปะ อ๋อเหรอ
เพลงแจ้งเกิดครับ อย่าใช้ความเงียบมาคุยกันเป็นเพลงแจ้งเกิดแต่แบบถ้าแจ้งเกิดจริงๆตอนนี้น่าจะเป็นดาวหางฮัลเลย์มากกว่าแล้วเนาะ
อ่า ผมยังช็อกกับฉกกระปกอยู่ ถ้าไม่ได้เป็นศิลปินอยากทำอะไรผมอยากเป็นเป็นยูทูบเบอร์สายกินครับผมชอบ
เออผมผมมีอยู่ในหัวเลยว่าคุณต้องพูดแบบนี้
เออ
กลัวอะไรที่สุดในชีวิตครับ
กูเมียไม่ใช่
ตอนหลังอะรู้สึกว่ากลัวความสูงเว้ย
อ
เออืกลัวความสูง
ม เอาอีกแล้วมามุกอีกแล้ว น่าจะสับไพ่ก่อนเมื่อกี้นะ อย่างสีเหลืองคือ yellow แล้วถ้ามีดคือ อะไรวะพี่
อีโต้เพื่อน
ใช่ป่ะเอาเหรอฮะ
สามเหตุการณ์ที่ทำตอนอาบน้ำร้องเพลงครับผมชอบแปรงฟันพร้อมกับอาบน้ำไปด้วยมือข้างหนึ่งแปรงฟันแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะถูสบู่ครับ
อื
ใช่
ม
ครบละสามอย่าง
ศิลปินที่อยาก feat ด้วยสักครั้งในชีวิตเซอร์พอลแมคคาร์ทนีย์
โอ้
อันนี้เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ผมเป็นแฟนคลับของ The Beatles ฮะแล้วก็ชื่อชื่อในไลน์ผมคือข้าวแมคคาร์ทนีย์ฮะ
เจ๋งมากเจ๋งมาก เหตุการณ์ลี้ลับที่เคยเจอ พีคที่สุดของผมแล้วคือการไปพักรีสอร์ทต่างจังหวัดครับแล้วก็มันอยู่ในช่วงแบบสลึมสลือเหมือนแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วมันก็ มีคนมาสวดมนต์ข้างๆหูเป็นเสียงผู้หญิงสวดมนต์อยู่อะไรเงี้ยเออ
คือมีมีผีมาสวดมนต์
ไม่รู้ไม่รู้ผีหรืออะไรไม่รู้
เออ แล้วเราก็สวดมนต์ไล่ไม่ได้ด้วยเพราะว่าเขาเขาสวดให้อยู่
แล้ว แล้วแล้วในห้องในห้องก็คือผมนอนคนเดียวจนจนแบบนึกนึกได้มีสติเฮ้ยไม่ได้ดิเราจะนอน
เออ เออ
เราก็บอกไม่เอาแล้วเราจะนอนเงี้ยครับเออแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์เหมือนประมาณว่ารู้สึกว่ามีคนคว้าที่ข้อเท้าแล้วก็ดึงลงจากเตียงเลย
อื
แล้วจังหวะนั้นก็แบบเราก็สวดอีกบทหนึ่งเลย
ม
ก็ตื่นขึ้นมาก็เป็นประสบการณ์ที่เหงื่อตกดีครับ
อันนี้มันภาพใน เอ็ม วี หรือไปแอบถ่ายในกองถ่ายครับ
เออมันไม่ใช่ภาพใน เอ็ม วี นะครับตรงเนี้ย
เพลงเพลงออกแบบภายในเหรอ หรืออะไร
ผมว่าจูบปากข้าว
เออ
ผมว่าจูบปากเป็นน้องแบบที่กำลังจะไปซีนตีแบดอ่ะ
จูบปากฮะ
เอาไม่ใช่เหรอ โอ้โหมันคือพี่คนนั้นที่อยู่ในเรือ
<laughs> อ๋อโอ้โหอันนี้ยากจริง
เออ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  อันนี้อะไรวะข้าว
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ crop จนไม่เห็น resolution ของภาพแล้วนะฮะ
อันนี้มันมันคืออะไรวะ <laughs> เออพูดอะไรแบบนี้เหรอ
เป็นไปได้สีสีออกไปทางแบบเย็นๆอย่างนั้นเนาะ
อืมมีความรู้สึกได้มันผิดแน่ๆเลย
น่าจะใช่
อ่าลองลองเพลงพูดอะไรแบบนี้ฮะ
อ่ะพูดอะไรแบบนี้แล้วกันครับ
อ๋อโอ้โห
มันจะยากเกินไปแล้วนะฮะ
สงสัย สงสัยผิดคือเล่นล่อแล้วซูมจนแบบ resolution แตกอะ <laughs> อันนี้เพลงแพ้ทุกที
ใช่แพ้ทุกทีครับ
อืม จำสีได้ อันนี้เพลงดาวหางฮัลเลย์ครับ อ่า
ชัวร์
ปรากฏอีกเพลงหนึ่ง <laughs> โอเค
มีคำว่าฉันไหมข้าว
เหรอ
เออเมื่อกี้มีว่าฉัน
มันคือคำว่าฉันเหรอ
<laughs> มีคำว่าฉันเพลงเรามีอะไรใช้คำว่าฉันไหม
ฉันคือความทรงจำดีๆของเธอหรือเปล่า
อืมเป็นไปได้
อ่า <laughs>
ฉันคือความทรงจำดีๆของเธอหรือเปล่าในเวลาที่มองย้อนไปเธอนั้นจะยิ้มเวลานึกถึงใช่ไหมหรือว่าเธอลบไปตั้งแต่วันร่ำลาฉันคือ
อ่า
เมษา
ไม่สนิทอย่าทักกับเมษา
อ่าใช่
เออ
เราไม่ได้สนิทกันแล้วอย่ามาทักกันเลยวันนี้ที่ไม่ได้พบเจอกันจะคิดถึงฉันบ้างไหม หรือเธอจะมีใครมองจะมีใครแค่มีคนมาแทนที่ฉันแต่เธอจะ
อืม
โอ้โหประมวลผลไม่ถูกครับแป๊บนึงนะฮะ
เพลงที่สุดอะครับ
เจ๋งว่ะ
<laughs> ตอบด้วย feeling
เออ
ตอบ
เธอถามว่ายังคิดถึงเธออยู่ไหม ที่สุด เธอถามว่าอยากจะเจอเธออยู่ไหม ที่สุด
เธอเหมือนมันกุมภาครับ
เธอเออ น่า
ตั้งแต่ที่ได้พบเธอเธอเปลี่ยนโลกที่ผมเคยพบเจอเธอเหมือนเดือนกุมภา
ดาวหางฮัลเลย์ครับ
ครับ
<laughs>
<laughs>
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยาก
ก็ฝากผลงานของพวกเรา Fellow Fellow นะฮะย้ายมาอยู่บ้านใหม่ Kicks Records นะครับผม ปล่อยออกมา สองเพลงคือฉันคือความทรงจำดีๆของเธอหรือเปล่า แล้วก็ดาวหางฮัลเลย์นะฮะ ติดตามได้ทุกช่องทาง
ทุกช่องทางสตรีมมิ่งแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปดูมิวสิกวิดีโอของพวกเราได้ที่
อ่าทุกช่องทางสตรีมมิ่ง
Fellow Fellow Band ครับ แล้วก็มี Live Session หลากหลายด้วยเนาะฝากติดตามกันด้วยครับ
อ่า